ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ยังอยู่ที่งานปอยส่างลองนะคะ วันนี้เป็นงานปอยส่างลองวันสุดท้าย ซึ่งจะมีขบวนการแห่อันยิ่งใหญ่นะคะ มาในบริเวณวัดบ้านศพสอย แล้วก็จะมีการฝังลูกนิมิตวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีทั้งงานบุญนะคะ แล้วก็มีทั้งงานแห่ คือสนุกสนานมากๆนะคะ เพราะว่าชาวไทยใหญ่เนี่ยเขาจะทำประเพณีใหญ่ ๆ แบบเนี้ยไม่ไม่มีนะคะ ที่เพิ่งเห็นบ้านศพสอยเป็นปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่มีงานใหญ่ วันนี้ก็มาในนามของสำนักงานวัฒนธรรมเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นขบวนการแห่ที่สนุกกว่าเมื่อวานก็เลยจัดเต็มชุดสีม่วงมาเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่ใส่สีครีม สีครีมมันอาจจะดูไม่ค่อยเด่นแต่ก็สวยนะคะ แต่วันนี้คือเมื่อวานก็ว่าสวยแล้ววันนี้ต้องสวยกว่าเมื่อวานแล้ววันนี้นะคะ พี่ก็จะไปร่วมขบวนการแห่มาในบ้านในวัดด้วย ในวัดศพสอยด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะมีการโปรยโปรยเหรียญอะโปรยทานอะไรประมาณนี้นะคะ และจะมีโรงทานด้วยนะคะ วันนี้ก็มีโรงทานมาจากหลาย ๆ ที่ทั้งกลุ่มแม่บ้านของคนไทยใหญ่นะคะ แล้วก็ทั้งกลุ่มชนชาติพันธุ์ไทยใหญ่เขามาจัดโรงทานด้วยนะคะ รวมถึงดีเจเวียงสอนด้วย เพราะว่าเขาจะมาแจกโรงทานของถั่วพูซิ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูบริเวณในงานนะคะ ทั้งโรงทานแล้วก็ทั้งการฝังลูกนิมิต และก็ขบวนการแห่อันยิ่งใหญ่ของวัดบ้านศพสอยค่ะ
ครับ ขอประกาศเพิ่มเติมอีกนะครับอ่ารถ
ของที่คู่กับงานบุญก็คือโรงทานนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโรงทานเป็นโรงทานของคนไทยใหญ่นะคะ นี่เขาจะเป็นกลุ่มของเขากลุ่มนักบุญรักเมืองไตแม่ฮ่องสอนนะคะ ค่ะ ส่วนที่นี่นะคะก็จะเป็นโรงทานในวันสุดท้าย ทางวัฒนธรรมเขาก็จัดแจงมาว่าจะต้องมีของกินของคนไทยใหญ่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากดีเจเวียงสอนนะคะ เพราะว่าเด่นดังเรื่องของถั่วพูซิ่งทอดมากๆทอดกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ปกติขายที่ไหนคะ
อ๋อพี่ยังสั่งขายอยู่ที่หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดอะค่ะแล้วก็ถ้ามีงานบุญก็จะไปโรงทานหลายๆที่อะนะจ๊ะเนาะแล้วก็เวลาที่มีเอ่ออันเปิดเมืองไทยก็จะไปขายก็เจขายอยู่ที่หน้ากาดตีดค่ะเนาะอ่าโถผู้ซึ่งเป็นของกินก้นใต้เฮาคาค่ะเนาะอ่ากูกูกูวันตีดตีนาสำนักงานเกษตรจังหวัดค่ะเนาะแล้วก็ก็ในป้อว่ามีป้อยเอ่อเรือนสิบเอ็ดอ่าป้อยเปิดเมืองใต้เนี่ยก็เตกว่าขายค่ะเนาะตีตีเนาะป้อยจอมค่ะแล้วก็เอากระลูกกระต้านเปิดห้องท่านให้ไหนอะคะออจ้อมป้อยต่างๆอ๋อ
ค่ะ อ๋อขอบคุณดีเจเวียงสอนมากๆค่ะ ถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติในคลิปวันนี้เลยนะคะค่ะได้ยินเสียงทุกวันอ่ะ ฟังจากวิทยุทุกวันเลย <laughs> ค่ะนี่ก็คือถั่วพูซิ่งของดีเจเวียงสอนนะคะซึ่งเขามาจัดโรงทานในวันนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีของกินมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเนาะนี่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ละที่เป็นของใครกันบ้าง แต่รับรองว่าเป็นของคนไทยใหญ่อร่อยทั้งนั้นเลยหอมหอมอ่ะอืมหอมมากๆเลยนะคะ ขอพูดนำๆอ้อค่ะ
อ๋อยินดีนำนำค่ะ
ค่ะ คุณป้าสนุกสนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานของก๋วยเตี๋ยวคนไทยใหญ่เหมือนกัน ซึ่งจะบอกว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงของพีชเลยนะคะร้านนี้
นั่นไปไม่แล้วเนาะเนาะไป
อ๋อมีป้ายอยู่นะคะ ของกลุ่มอะไรนะ ชนเผ่าชนชาติพันธุ์ไทยใหญ่นะคะ นี่ กลุ่มนักบุญรักเมืองไต อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวใต้เฮาหลวงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเนี่ยอันอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไต้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวใต้อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวไต้เป็นไทยใหญ่เฮ็ดฮะเนาะ
ไทยใหญ่ทำ
อันกลุ่มรักมุนรักเมืองไต้วันไหนออกกว่ากูงานเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อะไร
กลุ่มนักบุญนะคะน้ำในกอเฮ็ดกะเหลืองหมดเลยเมื่อเช้านี่คือเต็มหม้อนะคะแต่แสดงว่าอร่อยจริงปกติปกตินะขายอยู่กับเราหม้อ
ขายอยู่ในตลาดสดค่ะ
ขายอยู่ในตลาดสดนะคะ
หน้าร้านทองค่ะเกียวพัน
หน้าร้านทองอ๋อจำได้จำได้โอเคค่ะ
หน้าร้านทองเกียวพันนะคะ เกียวพัน
นี่ก็จะเป็นโรงทานของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของกลุ่มนักบุญรักไทยใหญ่
ที่หือก็ย้อนหันจ้ำหาหน้าก็กินจ้ำก็อุดหนุนไรฮะเนาะ
ค่ะ ไลออ
ป้าก็ขายหอยอยู่ทำทองอยู่หน้ากากนาวันโยงกลางค่ะเนาะ
ค่ะ
กะเฮ็ดไรไรค่ะ
ค่ะเชิญไปอุดหนุนคุณป้าเขาได้นะคะหอมมากเลยเนาะก๋วยเตี๋ยวหอมมาก ไปดูดูซุปอื่นต่อ
ของเปิ้นเปิ้นเอาขึ้นมาตั้งไหนค่ะเข้ามาตั้งไหนค่ะ มาค่ะ ขนมค่ะขนม ขนมไทยใหญ่ค่ะ ขนมไทยใหญ่ ขนมไทยใหญ่ค่ะ มาค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ชิมดูก่อนค่ะ ชิมดูค่ะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารามิ
เขาสวดกันข้างในนะคะ แต่ว่าเต็นท์ข้างนอกเนี่ยเขาก็จัดให้มีอ่าได้สายสิญจน์รอนะคะเขาก็ไหว้เห็นไหมขอพรกันผ่านสายสิญจน์นะ งานบุญนะคะ งานบุญของป้าพายก็มี ในงานนะคะ ก็จะมีการถ่ายรูปอัดกรอบรูปให้ด้วยเนาะบางคนแบบว่าแบบ <coughs> เดินงานมาแล้วแบบไม่มีคนถ่ายรูปให้นะคะเขาก็มีบริการถ่ายรูปด้วย สวยนะ แต่ว่าเราเจอกะเหรี่ยงแดงของเรานั่นเองใส่ชุดสวยมากเลยค่ะ หมุนต่อไหมฮะ หมุนต่อนั่นต่อ เออต่อแม่เนี่ยค่ะนี่เขาใส่ชุดกะเหรี่ยงเออชุดกะเหรี่ยงใส่ชุดไทยใหญ่สีสวยมากเลยก็ยังเด่นอยู่นะวันนี้ดีนะคะ ที่วันนี้พี่ใส่ชุดเด่นมาแต่บุ้ยนี่เนาะเออแต่บุ้ย ไม่ทักนี่ไม่รู้นะเนี่ย แต่บุ้ย
ปอยส่างลองหรือการบวชลูกแก้วของชาวไทยใหญ่นั้น จะมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับการบวชสามเณรในที่อื่นๆ โดยชาวไทยใหญ่ถือว่าส่างลองเปรียบเสมือนประดุจดังเทพเยดาที่มาปกปักรักษาทำให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ยิ่งถ้าปีนั้นมีการบวชสำรองมากเท่าใด ก็ถือว่าเป็นความผาสุกมาบังเกิดในหมู่บ้านมากเท่านั้น ปอยส่างลองณที่นี้หมายถึง คำว่าปอย หมายถึงงานเฉลิมฉลองอันเป็นมงคลในการบรรพชาสามเณร ส่วนคำว่าส่างลองนั้น ส่างหมายถึงสามเณร ส่วนคำว่าลองหมายถึงหน่อเนื้อของผู้เป็นเทพยาดา ดังนั้นส่างลองจึงหมายถึงสามเณรที่เป็นหน่อเนื้อของผู้เป็นเทพยาดา ปอยส่างลองเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่ที่สืบทอดกันมาช้านาน โดยจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงปลายเดือนมีนาย่างเข้าเดือนเมษา ซึ่งเป็นฤดูร้อน เป็นช่วงที่ชาวบ้านเว้นว่างจากการเกี่ยวข้าว ปอยส่างลองหรือที่หลายๆคนเรียกว่างานบวชลูกแก้ว ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ของชาวไทยใหญ่นั่นเองค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นพิธีการแห่วันสุดท้ายนะคะเขาแห่มาในวัดสนุกสนานมาก นี่เขาเต้นมาสองวันติดแล้วปวดขามาก
วิวสวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอน Country Thailand เมืองแสนห่างไกล แต่มีวัฒนธรรม หลากหลายชาติพันธุ์ แต่เรามอบรักให้แก่กัน ผมเป็นไทยใหญ่เพื่อนเป็นกะเหรี่ยง สาวสองคนนั้นม้งและมูเซอร์ลีซอก็น่ารักไม่แพ้ใคร จีนยูนนานก็สวยปะโอก็คนดี
เสร็จสิ้นแล้วนะคะกับงานปอยส่างลองของคนไทยใหญ่
มงอัวยองโร ลีซอกวางควาจีนอีหา
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่รับชมช่องลูกพีช Channel
กะเรียงหาปอลีโซเปอร์แล้วกะเรียงแดนลา
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
ปะโอมังกาลาเดียโอมูเซอร์อาโบรจา